สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็ เป็นช่วงเวลานะครับที่อาจารย์ก็จะมาพยากรณ์นะครับ เกี่ยวกับ ชาวลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็คือชาวลัคนาราศีมังกรแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ อาจารย์ก็ รู้สึกกังวลนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าช่วงเวลานี้เองนะครับ วันที่นี้นะครับ เป็นวันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นะครับ ก็ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 25 พฤษภาคมนะครับ พุทธศักราช 2564 ก็ถือว่า ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตข่าวนี้นะครับ ไปด้วยกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเราบริโภคข่าวสารอะไรนะช่วงเวลานี้นะครับ ก็ดูให้ดีๆนะครับ เพราะมีทั้งข่าวจริงข่าวไม่จริงนะครับ มีข่าวที่มาทำให้เขาเรียกว่าป่วนความคิดนะครับของคนนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ ใช้วิจารณญาณของเราเองนะครับ ในการวิเคราะห์ในการที่เราอ่านที่เราเสพข่าวนะครับ เสพสื่อต่างๆนะครับ ก็ ขอให้ทุกๆคนนะครับ ใช้สติให้มากๆนะครับ แล้วก็ ศึกษารับรู้ข่าวสารนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมเตรียมตัวเองให้ดี และที่สำคัญนะครับ ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูแลตัวเองเราดีแล้ว คนรอบข้างเราก็จะปลอดภัยไปด้วยนะครับ เพราะจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้ก็ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ 3,226 รายนะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับ 26 ราย ก็ถือว่ายังเป็นมุมที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์นะครับ ได้แจ้งไปแล้วนะคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงเวลานี้นะครับที่ จะต้องระมัดระวังตัวก็ตั้งแต่ช่วง 13 พฤษภาคมนะครับ ไปจนถึง 8 กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช 2564 อย่างไรก็แล้วแต่นะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ การ์ดต้องอย่าตกนะครับ แล้วก็เวลาเราออกไปไหนข้างนอกก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ พกเจลแอลกอฮอล์ไว้นะครับ เผื่อใน บางสถานที่ไม่สะดวกในการล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ก็จะได้มีเจลแอลกอฮอล์ในการชำระล้างนะครับ ให้สะอาดนะครับ เว้นระยะห่างให้ชัดเจนนะครับ ไม่ไปพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวให้ดีนะครับ แล้วก็กลับถึงบ้านก็รีบอาบน้ำแล้วก็ชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะครับ รวมถึงพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับ แล้วก็ถ้าเราระวังตัวขนาดนี้แล้ว ถ้าอะไรจะเกิดคราวนี้ก็ ต้องว่ากันไปตามนั้นแล้วล่ะครับ แต่ยังไงอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ คราวนี้นะครับก็มาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ มีดาวเจ้าเรือนการงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนภพศุภะนะครับตั้งแต่14สิงหาคมแล้วนะครับจนถึง7กันยายนนะครับแล้วก็จะโคจรเข้าอยู่ในเรือนกัมมะนะครับตั้งแต่8กันยายนนะครับจนถึง2ตุลาคมนั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าการงานของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับขอให้มีเป้าหมายนะครับมีแพลนมีโครงการที่วางแผนไว้นะครับชัดเจนและลุยให้เต็มที่นะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จจากนี้ไปชัดเจนเลยนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรสู้ๆนะครับ และอีกอย่างนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือดาวประจำตัวนะครับก็โคจรนะครับมานะครับทับลัคนาตัวเองด้วยนะครับก็เป็นมุมอะไรที่ช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีมังกรก็เป็นมุมที่เข้มแข็งนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรลุยให้เต็มที่นะครับโอกาส เป็นของคุณแล้วนะครับแล้วก็ช่วงเวลานี้เองนะครับพอมาพูดถึงเรื่องการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวราหูนะครับ ก็โคจรอยู่ในเรือนภพปุตตะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้เองนะครับ การงานดีก็จริงนะครับมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีแต่การเงินเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนการเงินก็โคจรอยู่เรือนภพปุตตะเนี่ยยาวไปเลยจนถึง30มีนาคมพุทธศักราช2565นะเพราะฉะนั้นต้องบริหารการเงินให้ดีๆนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับมันมีอีกมุมนึงนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเหมือนกันนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนำหน้าชาวลัคนาราศีมังกรก็จริงนะครับเป็นปากเป็นสุญญพหะก็จริงนะครับแต่ ท่านก็มาจากเรือน ภพวินาศด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น วินาศมากระดุมพระนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ถ้าเรา งดนะครับ การลงทุนอะไรที่หนักๆได้หรือถ้ามันจำเป็นจริงๆจะต้องลงทุนก็จะทยอยลงทุนไปนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันค่อนข้างใช้เงินมากใช้เงินเยอะช่วงเวลานี้นะครับมันมีโอกาสที่จะเฟลสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับระมัดระวังนะครับในเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะครับในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาว่ากันในเรื่องของ คู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับก็คือ ดาวจันทร์นะครับคราวนี้เรามามองอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เองนะครับคือดาวศุกร์เองเนี่ยก็อยู่ในเรือนภพ นะครับ ศุภะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีเกณฑ์มีมุมอะไรที่ดีนะครับช่วงเวลานี้เพียงแต่ว่าถ้ามองลงไปให้ลึกในพื้นดวงชะตานะครับแบบเป็นแมสเนี่ยในเรื่องของความรักก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ ยังไม่ค่อยราบรื่นยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะช่วงเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าโอเคช่วงเวลานี้เรื่องความรักเราก็อย่าเขาเรียกว่าอย่าไปยึดเป็นสรณะเพราะมันจะมามีผลทำให้เรา ตึงเปล่าๆนะครับเราจะได้มีแรงมีกำลังในการลุยงานให้เต็มที่เพราะเรารู้ว่าช่วงเวลานี้การงานมีเกณฑ์ที่ดี เราก็จะคุยกับแฟนว่าเราช่วยกันลุยดีกว่านะครับเราอย่าเพิ่งมาใช้ช่วงเวลานี้เพราะว่า ก่อนหน้านี้วันที่อาจารย์พยากรณ์นี้แต่ละคนก็อาจารย์ก็มั่นใจว่าก็คงจะเขาเรียกว่าเจ็บกันมาไม่มากก็น้อยนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสแล้วนะครับหรือว่ามีมุมที่ดีก็ขอให้ใช้ช่วงเวลานี้ลุยกันให้เต็มที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ดีดีกว่าเรามานั่งเครียดนะครับกันเรื่องอะไรที่มันไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนะครับคนสองคนนะครับอาจารย์ก็แนะนำแนวทางได้เท่านี้นะครับก็ต้องไปคุยรายละเอียดกันเองนะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรแล้วกันนะครับแต่ยังไงก็เป็นมุมเรียกว่าเป็นมุมที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องว่าโอ้การงานของมังกรก็ดีโอเคการเงินก็ระมัดระวังนิดนึงโอเคเรื่องความรักก็เป็นแบบนี้แล้วแต่ละคนจะเหมือนกันไหมก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปครับคือ การพยากรณ์นี่เป็นแบบเป็นแมสเป็นภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับแบบลงรายละเอียดดีเทลลึกของแต่ละคนนะครับก็ต้องตรวจดวงชะตานะครับอย่างละเอียดนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official Account นะครับมาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ ก็สามารถนะครับเข้ามานะครับตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกันนะครับหรือถ้าเมื่อกี้ใครฟังไม่ทันก็นี่ครับตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน QR code ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หรือแม้แต่ท่านใดที่ยังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่พูดกันน่ะลัคนาราศีเนี่ยมันใช่ราศีที่เรารู้ไหมว่าราศีมังกรเนี่ยเราดูมาตลอดชีวิตแล้วเนี่ย โอเคก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าต้องถามลัคนาราศีนะครับก็แอด LINE Official Account มาได้ที่ @209ALRZO เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แจ้งว่า อยากทราบ ลัคนาราศีของตัวเองนะครับพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง4ข้อนะครับฟังให้ชัดนะครับแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง4ข้อใครต้องการถามลัคนาราศีตัวเองนะครับไม่ต้องให้อาจารย์ถามกลับใน LINE นะครับก็แจ้งมาได้เลยว่าอยากทราบลัคนาราศีตัวเองครับค่ะโอเค1ข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลหรือว่าชื่อก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลย2วันเดือนปีเกิดนะครับ3เวลาเกิดอันนี้ต้องสำคัญมากต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีไปหามาให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาสอบถามนะครับ4จังหวัดที่เกิดครับถ้าแจ้งข้อมูลอาจารย์ครบทั้ง4ข้อนะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าอาจารย์อ่านไลน์จนถึงคิวของคนคนนั้นแล้วอาจารย์ก็จะผูกดวงแล้วก็แจ้งกลับนะครับว่าอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับแต่ละท่านเพื่อนำไป ใช้ในการเช็คดวงนะครับแบบภาพรวมนะครับก็ จะได้เป็นประโยชน์นะครับในการที่เราจะได้เอาข้อมูลตรงนั้นนะครับไปวางแผนได้นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับคราวนี้นะครับก็มาว่ากันในเรื่องของเขาเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ หรือสุขภาพนะครับ หรือเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับ ช่วงเวลานี้ก็เขาเรียกว่าเป็นมุมที่ดีนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถามว่าอ้าวแล้วมุมที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็มีครับ เพราะว่าเราก็ต้องใช้ประมวลอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับ ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาเรื่องอะไร โอเค ความรักก็อาจจะไม่ได้ smooth เท่าที่ควรนะครับ คราวนี้การเงินก็ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเรามีเกณฑ์ที่เราจะต้องใช้ความคิดอะไรคิดมากอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนแล้วก็จัดการให้ดีๆนะครับ อย่างน้อยเรารู้ก่อนนะครับว่าช่วงเดือนกันยายนมันมีโอกาสมีแผนที่จะเป็นแบบนี้นะครับ คือใครที่ติดตามอาจารย์ตั้งแต่แรกก็จะพอรู้นะครับว่าแต่ละเดือนมันจะเป็นยังไงบ้าง หรือบางเดือนก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของดาวก็ยังอยู่บางดาวก็ใช้เวลาโคจรนานมันก็จะคล้ายคลึงกันนะครับ จะแตกต่างกันที่ดีเทลของรายละเอียดลงลึกเนี่ยแต่ละส่วนก็อาจจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง หรือถ้าท่านใดเพิ่งจะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ช้าไปไม่ได้สายไปนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณมาฟังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยคือยังอีก3เดือนกว่าๆเนี่ยกว่าจะถึงเดือนกันยายน เพราะฉะนั้น คุณก็มีเวลามีโอกาสที่จะเตรียมพร้อมนะครับ ในการที่จะปรับตัวในการที่จะเตรียม รับนะครับ กับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆคนนะครับโอเคเข้าใจนะครับ ในบริบทตามนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรที่มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเรารู้ก่อนรู้ล่วงหน้าดีกว่าที่เรามารู้ จะถึงกันยาแล้วมารู้ตอน วันที่เดือนสิงหาแล้วสิงหาไปปลายเดือนสิงหา31สิงหา1กันยาโอเคเรารู้ดวงของเราแบบเป็นแมสแล้วยังไงครับ แล้วคุณเตรียมตัวทันไหมคุณสามารถนำตรงนั้นไปใช้อะไรได้ครับหรือว่าแค่รู้ว่า อ๋อที่ชีวิตเป็นแบบนี้เพราะอย่างนี้นี่เองรู้เพื่อเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เองเนี่ย ก็เป็นมุมที่อีกอันนึงที่อาจารย์ได้เล็งเห็นแล้วก็รู้ว่าโอเคถ้าแต่ละคนรู้รายละเอียดเป็นแบบเป็นแมสก็ดีหรือว่าแบบดีเทลลงรายละเอียดของพื้นชะตาแต่ละคนก็ดีอย่างน้อยคุณก็ได้รู้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเตรียมรับเตรียมสู้กับ พื้นชะตาตัวเองนะครับหรือรู้ว่ามันเป็นแบบนี้อย่างน้อยมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้คุณจะได้เตรียม ทำใจ ให้ได้นะครับหรือถ้าเรารู้ก่อนแล้วคุณหาทางออกได้ก่อนจะถึงเวลาตรงนั้นมันก็จะเบาบางลงถูกต้องไหมครับ ก็อย่างไรอาจารย์ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านนะครับแล้วก็เอาใจช่วยนะครับทุกๆคนฝ่าฟันวิกฤตคราวนี้ไปด้วยกันที่สำคัญการ์ดต้องอย่าตกนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ